Clubhouse แอปชื่อดังที่กำลังเป็นที่นิยมที่ใครๆก็อยากจะเข้าไปเหลือเกิน แต่ทำไมสมัครไปแล้วมันเข้าไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครอินไว้ฉันเลย รบกวนช่วยอินไว้ด้วย เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ เมาท์เมาท์สาระมาเฉลยให้ฟังว่าทำไมสมัครไปแล้วถึงเข้าไม่ได้ค่ะ อ่ะ งั้นขออารัมภบทก่อนนะคะ Clubhouse เนี่ยมันใช้ได้สำหรับระบบปฏิบัติการของ iOS เท่านั้น นั่นก็คือคนที่มีiPhone หรือว่า iPad เท่านั้นนะคะ ระบบของ Android เนี่ยยังไม่รองรับนะคะ แล้วก็มีกูรูหลายๆท่านนะคะ ก็ได้แนะนำให้คุณรู้แล้วแหละว่า Clubhouse เนี่ยมันคืออะไรยังไง ถ้ายังไม่รู้คุณก็ลองไปเสิร์ชหากันใน YouTube ดูเนาะ จะได้ไม่ต้องพูดซ้ำๆกัน ปัญหาใหญ่ของ Clubhouse ก็คือสมัครไปแล้ว แต่ทำไมเข้าไม่ได้นะคะ เวลาที่คุณสมัครเข้าไปแล้วเนี่ย คุณจะได้รับข้อความสุดท้ายที่มันขึ้นว่า we've reserved at จุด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 ชื่อของคุณนะคะ แล้วก็ for you and we'll text you as soon as your account is ready ไอ้หน้าเนี้ยเราจะได้กันทุกคนเลยค่ะ แล้วไอ้หน้าเนี้ยมันไม่ใช่ตัวที่จะเอาไว้ invite คุณนะคะ แต่มันคือชื่อ username ที่คุณจองเอาไว้นะคะ ถ้าหากว่าคุณได้เข้าไปอยู่ใน Clubhouse แล้วเนี่ย คุณจะได้ใช้ชื่อนี้เป็น username ของคุณ มันไม่ใช่ตัวที่ว่าเอาไว้ใช้สำหรับ invite คุณเข้าไปนะคะ เมาท์เมาท์สาระเนี่ยไปเห็นหลายโพสต์เลยอะรบกวนช่วยเชิญด้วยค่ะ รบกวน add ด้วยค่ะ ดึงผมเข้าไปด้วยครับ อินไว้ด้วยครับ คุณแตะหน้านี้ไปมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันอินไว้คุณไม่ได้นะคะ การที่คุณจะสามารถถูกอินไว้ให้เข้าไปใน Clubhouse ได้เนี่ย 1 คุณจะต้องมีเพื่อนนะคะ เพื่อนในที่นี้หมายถึงว่าคุณมีเบอร์โทรศัพท์เขา เขามีเบอร์โทรศัพท์คุณนะคะ เคยโทรหากันไม่ว่าจะเป็นโทรธรรมดาหรือว่าผ่านทาง FaceTime หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเพื่อนกันอะนะคะ ตรงเนี้ยเวลาที่คุณสมัครเข้าไปเนี่ยนะคะ แล้วเพื่อนของคุณเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่ในแอปนี้แล้ว เขาสามารถที่จะ invite คุณได้นะคะอ้ออย่างที่ทราบกันนะคะ 1 คน 1 Account สามารถ invite ได้อีก 2 คนนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคนจะมีโควต้าแค่ 2 ครั้งในการที่จะ invite คนอื่นนะคะอ่ะกลับมาก่อน 1. คุณจะต้องมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆนะคะ ว่ามีเบอร์โทรศัพท์ถึงกันอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเป็นคน invite คุณเข้าไปนะคะ 2 นั่นก็คือ ถ้าคุณมีคนรู้จักนะคะ อาจจะไม่ใช่เพื่อนในชีวิตจริงๆ แต่ว่าเป็นเพื่อนที่คุณรู้จักผ่านทางโซเชียลมีเดียซึ่งได้แก่ Twitter หรือ Instagram นะคะ 2 อันนี้เท่านั้นนะ ถ้าคุณมีคนรู้จักที่มาจากโซเชียลมีเดีย2อันเนี้ยคุณอาจจะเคย direct message หากันอาจจะเคยส่งข้อความอะไรหากันกับคนเหล่านี้ที่คุณรู้จักที่มาจากเจ้าสองแหล่งเนี้ยคือ Twitter หรือ Instagram เนี่ย เวลาที่คุณจอยคุณสมัครเข้า Clubhouse เนี่ยนะคะ เจ้า Clubhouse เนี่ยมันจะเห็นนะว่าเออเฮ้ยคุณมี connection ต่อกันน่ะ มันจะไปโชว์ขึ้นต่อเพื่อนของคุณที่คุณรู้จักผ่านทาง Twitter หรือว่า Instagram นะคะ แล้วเขาสามารถที่จะดึงคุณเข้าไป หลินใช้คำว่าดึงนะ หลินไม่ได้ใช้คำว่า invite เขาจะไม่เปลือง invite ของเขานะ เขาดึงคุณเข้าไปได้นะคะ แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นแค่ 2 อันนี้ที่สามารถดึงเข้าไปได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยInstagram หรือว่า Twitter เนี่ย มันจะลิงก์กับเบอร์โทรศัพท์ของเรา ถูกไหมคะ อันนี้เนี่ย พอเวลาที่คุณ sign in เข้าไปเนี่ย อีกฝั่งตรงข้ามที่คุณ follow อยู่อะไรก็ตามเนี่ย เขาก็ต้องลิงก์ด้วยโทรศัพท์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้า AI ของ Clubhouse เนี่ย มันก็รู้ได้ทันทีว่า โอเค คุณสองคนมี connection ต่อกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คนที่คุณ follow อยู่เนี่ย เขาสามารถเห็นคุณและดึงคุณเข้าไปได้ โดยที่เขาไม่ต้องเสีย invite ของเขาเลยนะ เจ๋งไหมแต่ตอนนี้ Facebook ยังไม่อนุมัตินะคะ ก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะจอยกันยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Clubhouse เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำเป็นเหมือน community เล็กๆสำหรับเพื่อนถึงเพื่อนที่รู้จักกันจริงๆนะคะ เพราะว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยมันใช้สำหรับเพื่อนต่อเพื่อนจริง คือมันจะต้องเป็นเพื่อนกันรู้จักกันจริงๆอะ่ะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครต่อใครก็ได้ที่จะเข้ามาจอยใน Clubhouse เนี่ย คือปกติแล้วนะ ถ้าสมมติเพื่อนคุณอะ่ะเขาเป็นสมาชิกของ Clubhouse อยู่แล้ว แล้วคุณเพิ่งจะสมัครเข้าไปวันนี้ เพื่อนคุณอะเห็นนะ เขาเห็นได้ทันทีเลยนะว่าอ๋อคุณสมัครเข้ามาอยู่ เขาสามารถที่จะส่งอินไว้เข้ามาหาคุณได้เลย แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเขาอินไว้ไป2คนแล้ว นั่นก็คือเขาหมดโควต้าของเขาละ มันก็พลาดไป แต่มันมีอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือ ถ้าคุณรู้จักว่ามีใครนะคะ ที่เขาได้มี Account ของ Clubhouse แล้วนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันมีวงสนทนาที่น่าสนใจที่เปิดกำลังคุยกันอยู่นะคะ หรือกำลังจะเปิดในอนาคต แล้วเขามาบอกคุณว่าเออเนี่ย คนคนนี้ เขากำลังจะเปิดวงสนทนาอันนี้ คุณรู้เปล่าว่า เพื่อนคุณน่ะ เพื่อนคุณคนนั้นน่ะสามารถที่จะดึงคุณเข้าไปได้เลยนะ โดยที่เขาไม่เสียอินไว้นะคะ เอาใหม่ฟังใหม่ ถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนรู้จักนะคะ ที่เขามี Account ของ Clubhouse เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยมันมี meeting หรือวงสนทนาอะไรก็ตามที่คุณสนใจเรื่องเดียวกัน ไม่ว่า meeting นั้นเขากำลังพูดคุยกันอยู่ หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะ ทีนี้ถ้า เพื่อนคุณน่ะเขาสามารถเห็นอยู่แล้วแหละว่าคุณกำลัง รอที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ย เขาสามารถที่จะดึงคุณ เข้าร่วมสนทนาใน meeting อันนั้นได้เลย โดยที่เขาไม่เสียโควต้าอินไว้2คนของเขา นะคะ มันจะมีอันนี้อยู่ let them in เนี่ยแหละ เขาสามารถที่จะดึงคุณเข้าไปได้เลย อ่ะ ดังนั้นแล้วก็ฟังกันชัดๆดีๆ แล้วก็ไปหาคนที่คุณรู้จักหรือว่าเพื่อนของคุณแล้วกันนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าวัดมิตรภาพระหว่างเพื่อนไปก็แล้วกันนะคะ ว่า เขาจะเชิญคุณหรือไม่ เอาล่ะ เมาท์เมาท์สาระก็มาเฉลยให้ฟังนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแปะที่ทุกโพสต์ของเวลาที่คนที่คุณติดตามอยู่ เพราะว่าคนที่คุณติดตามอยู่เขามาโพสต์ว่าวันนี้เวลานี้จะมีวงสนทนาเรื่องนี้นะ เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ เขาเชิญคุณไม่ได้ เมาเมาสาระก็มาอัปเดตเรื่องที่มันอินเทรนด์กันในตอนนี้จริงๆนะคะ ถ้ายังไงแล้วเราก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการที่จะ หาสาระดีๆมาบอกต่อพวกคุณต่อไป ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ